สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะทุกคนทุกท่านเลยที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเช่นเดียวกันจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าแนวทางของวันศุกร์ วันที่2เดือน5พฤษภาจะ2568จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าและก็ตามเคยจ้าสำหรับผล ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของที่30จ้า สำหรับสูตรเม็ดเดียววันที่30ลาวพัฒนาของเฮาให้เด่น6จ้าเด่นตัวเดียวเด่น6วิ่งรูด6จ้าสำหรับผลเข้ามา54 95 91สำหรับแนวทางของเฮาสูตรเม็ดเดียวถือว่าพลาดไปเนาะโอ้โหงวดก่อนนี่คือ0 0บน0ล่างเนาะจ้าแนวทางของเฮาเข้า ทางบนทางล่างเนาะวันที่30มาเก้าบนเนาะจากเก้าทั้งบนเก้าทางล่างกันเลยทีเดียวเก้าดักบนดักล่างกันเลยทีเดียวของเฮาเด่น6วิ่งรูด6โอ้โหกลับหัวเนาะ6กลับหัวมาเป็น9เนาะจ้ะ สำหรับวันที่2มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจากกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาจากแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะแนวทางมีเขามีหลุดจากขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะมีตัวมักตัวชอบก็ตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถ ปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะ แนวทางมีเขามีหลุดเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะสำหรับวันที่2แนวทางรัฐบาลไทยออกผลอีกเนาะโอ้โหมื้อนี้หลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะแนวทางใหญ่เฮาก็ออกผลเนาะจ้ะ ลาวแนวทางหวยรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้2สูตรสำหรับรัฐบาลไทยสูตรเดิมสูตรหลักลงให้ตั้งแต่วันที่1เนาะจะถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะมื้อนี้หลากหลายแนวทางกันเลยทีเดียวจะสนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจะแต่ละแนวทางมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้า ตามต่อจากลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียว มื้อนี้ให้เด่น โอ้เด่นต่ำเลยจะต่ำดิ่งเลย0เด่น0วิ่งรูด0จะฟันไปที่0ตัวเดียว ไซวิ่งไซรูดถ้ามักถ้าชอบ0นำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจับให้เป็นแนวทาง8คู่จ้ะหรือว่าถ้าบ่มัก0บ่ชอบ0สูตรเดิมสูตรหลักของเฮายังอยู่จ้ะเพราะว่า ลงให้2สูตรตามที่เคย อธิบายไปในคลิปก่อนๆเลยเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้ะ0 1 0 2 0 3 0 4 05 06 07 08 เนาะ มื้อนี้แอดจอยมัก 09 อยู่เด้ 08 ละกัน มื้อนี้ 09 ก็รู้สึกเด่นๆ อยู่เด้อ งวดก่อนนี่ 9 ออกมาหลายตัว เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า เม็ดเดียวเด่น 0 รูด 0 เน้น 05 06 04 01 จ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียว แนวทางของวันศุกร์วันที่ 2 แนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้า สำหรับแนวทางมื้อนี้ขอให้มาปังๆ ขอให้มาเด้งๆ ละกันเนาะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนทุกท่านเนาะจ้า สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆ เนาะจ้ะ อย่าลืมกดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะ แนวทางดีๆ มีให้กันได้ทุกวันจ้ะ สำหรับแนวทางนี่คือแอดจอยลงให้มีหลากหลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะ หุ้นนิเคอิ หุ้นฮั่งเส็ง หุ้นดาวโจนส์ ฮานอย ลาวพัฒนา รัฐบาลไทยเนาะจ้ะ สำหรับฮานอยของเฮาเมื่อวานก็ถือว่าปังๆ กันเลยทีเดียวจ้ะ ฮานอยแอดจอยลงให้สองสูตร มัดรวมกับแยกหน่วย สำหรับมัดรวมก็ถือว่าปัง แยกหน่วยกับของเฮาเมื่อวานก็ถือว่าปังๆ กันเลยทีเดียวเนาะจ้ะ สำหรับแยกหน่วยเมื่อวานหน่วยพิเศษค่ะ เด่น 6 กับ 8 มาเต็มๆ สำหรับหน่วยรอบ VIP ก็มาเต็มๆ โอ้โห ให้ 3 มา 2 จ้ะ สำหรับแยกหน่วยของเฮาเมื่อวานจ้ะ บ่อยากพลาดก็กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้รอจ้ะ เพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทางใหม่ๆ ให้ เพื่อสิได้บ่พลาดเนาะ สำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวก็คือตามนี้เลยจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า